เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ วันนี้วันที่สิบเก้าผมเข้าเกมมาผมกลับบ้าน ผมเข้าเกมมา เจอไอ้เฮียนี่ครับผม เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย หวานปากเลยอะ เฮ้ยยุงไอ้เฮียเฮ้ยห้องกูมียุงได้ไงวะนะว่าวันนี้ตลาดมืดมันเข้านะครับมันเข้าตั้งแต่วันไหนวะ โหยเฮียมันเข้าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมกูเพิ่งกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตลาดมืดไปด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็ขอร้านค้าก่อนเหมือนเดิม เฮ้ยมาเป็นบอลมานะครับ แล้วก็ออฟเฮียอะไรก็ไม่รู้เฮียเลอะเทอะชิบหาย <laughs> อ่ะท่านผู้ชม เอายังพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมถ้าพร้อมที่จะมาดูความซวยของ ไอ ดี ผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกด sub กด Like ให้ผม คนละหนึ่ง Like หนึ่ง sub แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ไม่ต้องทะลึ่งกดอีกรอบนะ <laughs> สัตว์ อ่ะไปแล้วผมสามสองหนึ่งปั๊ว หืม สีกระชากใจมากท่านผู้ชม คือกูไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างนะแต่แต่สีมาอย่างนี้ผมผมผมดีใจนะ อย่างแรกนะผม ไปเลยใบแรก ท้อเลยครับ ไปครับผม เฮ้ย โดนกูแน่ อันเนี้ยโดนกูแน่ครับไอ้เหี้ยเนี่ยโดนกูแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูแน่ครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง ต่อมาครับผม ขอลายซ้ายดีกลางปุ๊ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ขายดีที่ผ่านนะครับผมแบนดอลครับรอบนี้ท่านผู้ชม ซ้ายขวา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 ปึ๊บ โอ้ยใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขวาซ้าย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 ซ้ายเมียสวย <laughs> เมียสวยเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะปึ๊บโอ้โห เย็ดแม่คิดหนักจัดไอ้เหี้ยนี่นะครับผมผมพูดตรงนะถ้า สีทองเนี้ย คาริบิดพาม คาริบิดพามมาเดี๋ยวกูจะวิ่งแก้ผ้ารอบห้อง <laughs> ไป กูรอดแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องวิ่งแก้ผ้าแล้วนะผมจะคลิปกูติดเหลืองไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก <laughs> เดี๋ยวคลิปกูติดเหลืองนะครับ โอเคสำหรับร้านค้าเอ้ยตลาดมืดนะมาร์เก็ตวันนี้ผมว่าส่วนตัวผมแม่งเจ็บแน่นะครับผมดูสภาพนะครับสองกระบอกนี้ คือใจผมผมไอ้เหี้ยอันนี้ผมไม่ค่อยชอบหรอกแต่แต่ผมอยากอยากเก็บไว้อะเผื่อแบบวันไหนแบบอารมณ์อยากเล่นนะครับ ก็สำหรับตลาดมืดวันนี้ก็ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับส่วนแรงของเราก็ยี่สิบวัน โอ้ยกูนั่งไต่มานานแล้วนะท่านผู้ชม ยังไม่ไปไหนเลย แพ้แพ้ชนะชนะวนไปอย่างเงี้ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เราจะ solo rank กันไปจนกว่าเราจะขึ้น Immortal นะครับผม หรือว่า rank แดงนั่นเองนะครับ พูดบ้านๆคืออุปสรรคผมมันมีแค่อย่างเดียวเว้ยท่านผู้ชม คือการเล่น rank อ่ะเอา solo rank มันไม่ได้มันมันท้าทายอยู่แล้วการโซโล่แล้วอีกอย่างคือผมอ่ะมีเวลาเล่นแค่วันศุกร์กับวันเสาร์อ่ะวันอาทิตย์ผมก็ต้องกลับหอแล้วอะนึกออกไหมคือแบบมันเล่นน้อยมากเลยนะถ้าฟอร์มเฟิร์มผมนี่แบบไม่ไม่ไม่สงบนิ่งเลยอะฟอร์มกูนี่แกว่งเป็นที่บางวันก็ดีบางวันก็ร้ายนะครับช่างมันนะผมเอาเป็นว่านั่นแหละรอดูในเกมดีกว่าว่าเกมนี้ผมจะชิบหายแค่ไหนนะครับผมก็ไปครับผม
A few moments later.
อยู่ในเกมอีกแล้วนะครับผมผมเล่นเสกไว้แบบนี้ผมเล่นเสกครับไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเล่นนะครับเพราะยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตั้งแต่กูก็เรื่องมาละผมก็จะทำหน้าที่หมอต้องให้เต็มที่นะครับ <laughs> ตาแรกของผมนะครับเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวยืนซ้อนกันเงี้ยอ๋ออ๋อสองหัวซะมั้งนี่ไปเว้ยเฮ้ย
Bring them
เอาใส่ใส่ดิใส่ดิเจ็ดเจ็ด
Find you.
กูขอโทษ
Barrier created.
Last player standing.
Remove.
Spike down B.
กูขอโทษกูขอโทษกูกูลืมว่ากูมีวอลนะครับแต่แต่ขอโทษ ผมคิดว่ามันจะยิงได้ไงผมขอโทษ
Their jet is nothing on me.
จริงๆครับเมื่อกี้อ๋อเจ็ดได้วอลเพื่อนไม่เข้าเหรอ
I got Wall raised. Eliminate. Healing. Bring them here.
หนีไป
Where are you?
ออฟเหรอ
We'll catch them.
Last player standing.
ที่โดนห้าสิบนะครับมีออฟบอกวะ
thirty seconds left.
เจ๊กดออฟมาเล่นนะครับโอ้
Take them! Blocking sight. Your duty is not over.
Can you hear? Can you hear?
กูยิงไปแล้วไอ้เหี้ย
Spikes down.
กูเห็นนะฮิวตัวเองอ่ะไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ย
Feeling sight.
ไม่ไม่ไม่พี่ผมผมฮิวเจ็ตไปแล้วครับเมื่อกี้ไม่ไม่พี่ผมผมฮิวเจ็ตไปแล้วครับเมื่อกี้ เฮ้ยมัน
ให้พี่มึงกูรู้คนเดียว
มันด่าผม เฮ้ยผมฮิวเจ็ตไปแล้วเมื่อกี้ ทำไมทำไมต้องด่าผมอะ
เราเล่นเราเล่นหยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นได้ไหม
เหรออ๋อผมฮิวเจ็ตไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ฮิวเจ็ตไปแล้วโทษทีโทษที
Now.
เอางอได้ไหมล่ะงอได้ไหมเดี๋ยวซื้อปืนให้เดี๋ยวงอ
ชิวครับชิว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 นะชิวชิวชิวครับชิวชิวชิว
ไม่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 
งองอได้ไหมล่ะ
ชิวชิว
ไม่ไม่ผมไม่งอนผมไม่งอนผมงงเฉยๆว่าทำไมทำไมทำไมด่าผมอะไรยังไง <laughs> กูโดนด่า
Find you. Reloading.
Can you?
Healing. Reloading.
Ah.
Last player standing.
โง่จังวะ ทำได้ไงอ่ะ อุ้ย
Where are you?
เว้ย
Cutting the
โอ้โดนต่อยทีละตัวเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห
Last player standing.
เฮียร้อยยี่สัตว์เสกเฮียเสื้อซูเปอร์แมนเลย เออ เออ คือผมจะสรุปให้นะครับผมท่านผู้ชมเกมนี้ ผมจะสรุปให้เลยว่าพวกผมยิงสู้เขาไม่ได้เลยนะ <laughs> ผมพูดตรงๆครับ ยิงสู้ฝั่งนู้นไม่ได้เลยโดนต่อยทีละตัวนะเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบ โดน
I think we we go mid
โดนโดน ด่าเด็กโดนเฮ้ยโดนด่าเด็กเคี้ยไปนี่คือแบบ
and break the wall.
อืมไอ้เชี่ยแอบเขืองนะเนี่ยไอ้เชี่ยกูแก่หมอยกูจะงอกแล้วด่ากูเด็กเคี้ยไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน
Duck. Ugh, bring them down.
ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมมายืนตรงนี้ เสก
You will not kill my ally.
Last player standing.
โอ้โหครบครบเวอร์จัดท่านผู้ชมเอาอะไรมายิงสู้ครับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เกียร์ตุ๊ดมึงเล่นเป็นแต่ช็อตกันเหรออุ้ย แหม ทีมกูนี่ปากแป๊บเลยดิรอบนี้ท่านผู้ชมเราใส่กินจิ้มแจ่วมา รู้ป่ะทำไมกูเกลียดตุ๊ดเฮ้ย โอ้โหที่เขาแรงนะอันนี้เขาแรงนะเพราะมันเล่นแต่อะไรแบบนี้ไงควายอุ้ย ท่านผู้ชม ไมเกรนกูขึ้นเลยอ่ะผมเจอคนแบบเนี้ย
Forward.
ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าผมไม่กล้าเล่นกับเขาเลยว่ะ
Bring them down.
ออฟ
Reloading.
อีกแล้ว
Ugh. For you. Multiple enemies A.
Reloading.
เข้าสายดีกว่า
Get out of my way! Reloading. Ugh.
เฮ้ยเพื่อน
เอ่อแรปเตอร์ตัวหนึ่งนะ
Last player standing.
กูยอมให้มึงก็ได้เกมเนี้ยกูพูดแค่นั้นแหละพวกมึงอ่ะกูยอมให้พวกมึงก็ได้ จัดมันกดจากจัดมา ไม่โดนลูกซองก็โง่อยู่ดี <laughs> โอ้ยเหี้ยทำไม โอ้เพื่อนใจเย็นเพื่อนกูแต่มันกำลังวิ่งมา
Enemy spotted A.
นะครับ
Reloading. You had your fun. My turn. A.
นะครับ อุ้ยเฮียสี่สิบ มัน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 เทรดกันนะผู้ชม ปังเรียบร้อยแล้วผมเดาได้เลยจังหวะนี้ เอาเอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเฮียอะไรมากนะเพราะว่า เกมนี้ผมพูดตรงๆว่า ไม่มีสมาธิเต็มร้อยอยู่แล้วนะเพราะว่ามึงดูมันด่ากันดิ กูไม่รู้กูจะอะไรยังไงดีนะครับ
One enemy
เฮ้ยสวย
Oops, my ult's ready.
remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงพลาดแล้วเจ็ตอย่างเงี้ยมึงโดนละ นี่ไงมึงโดนแล้วเจ็ตกูบอกมึงแล้วมึงก็โดน <laughs>
Last round before the switch. Buy what you need.
โอ้แหลงกูไอ้เหี้ยกูจับห้องเจอห้องอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
Wall raised. Stay down.
ฮะ
Down B.
ฮะ
Last player standing.
เฮ้ย เปลี่ยนมันโหดจังวะท่านผู้ชมมันยิงรอเลยอ่ะมันแฮกเหรอพวก พวกมึงคิดว่ามันแฮกเหรอวะ
Switching sides. Spike planted.
For you. Imposter kill.
One enemy remaining.
A. Here.
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยสวย
Reloading.
อ๋อมันจะแอคทำเหี้ยมันก็กู้สิวะ เจ็ดแม่มึงดูสกอร์มึงดูสกอร์ดิมึง
Reloading.
เป็นกูกูพิมพ์นี่กูอายที่ผ่านเลยเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
Reloading.
ต้องยอมเขานะตอนนี้คือแบบว่า เขาคมจริงๆนะ สุดยอดสุดยอด
Face your fear!
หมอลำ
หมอลำฮะ คืออะไรคือหมอลำ เฮ้ยกูยิงไม่โดนหัวเลย มันโดนไหลได้ยังไงวะเมื่อกี้
Bring them down. They're blind with fear.
จะแปดสิบเฮ้ยเสร็จหัว เออเอา
Last player standing.
ว่าเจ๊ง ครับ
hundred hundred fade hundred
Spike down A.
จีจีไปไม่เป็นไรเว้ย
Attackers win.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหมึงดูมันด่ากันอะ ชื่อมึง มันด่ากันทั้งเกมจริงๆนะครับรอบนี้ คือ โหเหี้ยรถเยอะเลยนะไอสัตว์แป๊บนึงนะกู มันเวอร์อะแต่ว่าทำไมแรงมันอยู่เขียวผมคิดว่า เขียวสามเขียวเขียวสามแดงกันนะเออมีเจ็ดเขียวสามนะครับ โอ้เหี้ย เอาจริงนะเวอร์นะผมหรือว่ากูไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้นะครับแต่ ไม่รู้ว่ะ ช็อตเวอร์เห็นเยอะมากเลยเหี้ยฝั่งนู้น แล้วฝั่งกูก็ขยันด่าซะด้วยเอาจริงสติกูหลุดตั้งแต่โดนด่าไอ้เหี้ยไปแล้วนะไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่คิดว่าจะเลื้อนในขนาดนี้นะครับสังคมเกม อ่ะเป็นไงบ้างนะครับเกมนี้ก็ผมรู้สึกว่า ผมแทบเหมือนไม่ได้มาเล่นเกมอ่ะ เหมือนว่าแบบมาเดินเล่นแล้วให้เขายิงหัวแล้วก็นั่งพักฟังแม่งด่ากันนะ <laughs> เออก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะเพราะเกมนี้มันดูไม่มีอะไรเลยเนาะว่าไหมดูไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบ ได้นะครับผมก็ สุดท้ายก็ฝากกด sub กด Like ให้ผมเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ไปแล้วครับ